สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องเจอนะคะคือคำถามอ่ะหนึ่งราคาเท่าไหร่ สินค้าขายยังไง อย่าเพิ่งตอบราคา แล้วก็อย่าเพิ่งให้ข้อมูลลูกค้าไปจนหมด อ้าวโค้ชต่ายทำยังไงล่ะคะ ก็ในเมื่อเขาอยากจะถาม เขาอยากจะรู้ราคา แล้วถ้าเราไม่ตอบราคาเราจะตอบอะไรนะคะอ่ะอันนี้ตัวอย่างนะคะที่โค้ชต่ายนะคะ ซื้อโฆษณาจากเพจขายส่งกระเป๋าแฟชั่นราคาถูก by ต่ายช็อป การที่เรานะคะจะมีแชทเข้ามาแบบนี้ได้นะ ใครอยากจะได้เคล็ดลับนะคะว่าซื้อโฆษณาอย่างไรนะคะให้คนให้ลูกค้าเนี่ยทักแชทเข้ามาเพื่อสอบถามหรือว่าเพื่อสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะต่ายมี Ebook นะคะ สูตรยิงแอดด้วยมือถืองบน้อยตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น Ebook นะคะคุณจะได้อะไรบ้าง คุณจะได้เป็นวิดีโอออนไลน์นะคะ เป็น Ebook จริงๆมันเป็นหนังสือเป็นเล่ม นะหนังสือเป็นเล่มนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มคุณจะได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณซื้อโฆษณาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นคู่มือของคุณ คุณก็เปิดคู่มือแล้วก็ซื้อโฆษณาไปด้วยนะคะ เทคนิคสำคัญหรือจุดหลักๆนะบางจุดนะคะที่ มันอาจจะทำให้คุณเขาเรียกว่า ลืมเนื้อหาสาระดีๆไปนะสำหรับใครอยากได้คู่มือนะคะ Ebook สูตรยิงแอดด้วยมือถืองบน้อยตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็ทักแชทเพจไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีแอดมินตอบให้จ่ายเงิน Facebook ไปแล้วได้แชทมาแต่ปิดการขายไม่ได้ เป็นเพราะอะไรอ่ะไลฟ์นี้จะเป็นคำตอบนะ เมื่อคุณได้รับ message หรือคำถามจากลูกค้าเข้ามา สิ่งแรกที่เขาต้องถามคุณแน่นอนราคาเท่าไหร่ขายยังไงนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องตอบเขาอย่าเพิ่งตอบราคาค่ะ ใส่คำถามสวนกลับไปก่อนนะคะ ใส่คำถามสวนกลับไปก่อนคือยังไงคะ ถามลูกค้าค่ะ สนใจซื้อไปใช้หรือรับไปขายคะ อ่า อันนี้โค้ชต่ายจะใช้ ใช้ภาษานี้ใช้คำถามนี้ เพราะว่าโค้ชต่ายเป็นร้านขายส่งนะคะ เพราะว่าเราจะมีเรทราคาขายปลีกและขายส่ง ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณไม่ได้เป็นร้านขายส่งล่ะ คุณจะตอบลูกค้าในลักษณะไหน สมมุตินะคะ ถ้าคุณซื้อโฆษณาสินค้าหนึ่งตัว ยกตัวอย่างเช่น ซื้อกระเป๋าอะนะคะ กระเป๋าหนึ่งรุ่นเนี่ยจะมีหลายสีนะคะ ให้คุณเอากระเป๋าเนี่ยเอารูปกระเป๋านะคะ มาทำเป็นรูปภาพให้มันมีสีสีสีให้มันอยู่ในรูปภาพรูปเดียว เวลาส่งคือคุณต้องเข้าใจนะว่าลูกค้าก่อนที่เขาจะทักแชทเข้ามาถามคุณเนี่ยหมายความว่าเขาได้อ่านรายละเอียด เขาได้เห็นรูปภาพที่คุณส่งออกไป มันดึงดูดใจเขาที่เขาอยากจะกดเข้ามาถามคุณว่าเนี่ยคือราคาเท่าไหร่สอง รายละเอียดข้างบนที่คุณใส่ไปเขาได้อ่านแล้วบ้างนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องส่งทุกอย่างที่คุณสร้างโพสต์แล้วส่งไปในแชทให้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบ เพราะอะไร เพราะมันจะเป็นการซ้ำซ้อน เข้าใจไหมคะ มันจะเป็นการซ้ำซ้อนแล้วก็มันจะเยอะข้อมูลมันจะเยอะเกินไป ในแชทควรตอบลูกค้าแบบเป็นกันเอง แล้วก็สรุปให้ได้มากที่สุด นะคะ รูปภาพควรนำรูปสินค้ามารวมให้เป็นหนึ่งรูปด้วยกัน พอนำรูปสินค้าหนึ่งรูปมารวมคุณส่งรูปภาพไป คุณอย่าเฉยกับการส่งรูปภาพอย่างเดียวแล้วจบ คุณต้องมีข้อความนะคะ เพื่อให้เขาได้สื่อสารตอบกลับมา สนใจสีไหนคะ สนใจรุ่นไหนคะ ถ้าวันนี้คุณซื้อโฆษณาสมมุตินะคะ คุณซื้อโฆษณาอ่าผักกรอบอ่ะผักกรอบมีทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกัน คุณก็เอาสี่รุ่นนั้นนะไปใส่ในรูปเดียว แต่คุณซื้อโฆษณาออกไปแค่วิดีโอเดียวนะ แต่คุณจะปิดการขายลูกค้า คุณจะขายลูกค้าสี่รุ่น เข้าใจไหมคะ คุณก็ส่งเข้าไป แล้วคุณก็ถามว่าสนใจยี่ห้อไหนคะ สนใจรุ่นไหนคะ ให้เขามีการได้ตอบกลับกับคุณ อ่ะ ยกตัวอย่างของโค้ชต่ายนะคะ เมื่อเขาถามเข้ามา โค้ชต่ายก็ใส่คำถาม สนใจซื้อไปใช้หรือรับไปขายคะ เขาก็ตอบกลับมาว่าเอามาใช้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะเป็นการสื่อสารกับลูกค้านะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ โค้ชต่ายก็ส่งรูปภาพนะคะ พร้อมกับรายละเอียดสินค้า รายละเอียดสินค้าไม่ต้องเยอะ แค่ ราคาสินค้า ค่าจัดส่ง ถ้าวันนี้คุณมีบริการเก็บเงินปลายทาง คุณต้องใส่ไปให้เรียบร้อย แจ้งเขาให้ครบนะคะ ว่าเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง และมีค่าบริการเพิ่มเท่าไหร่ ใส่ไปให้เรียบร้อย ถ้าคุณไม่อยากพิมพ์เป็นเป็นแชทๆแบบนี้ คุณก็พิมพ์เป็นข้อความไว้ แล้วก็ ก๊อปปี้ ไว้ ทำโน้ตไว้ เวลาลูกค้าทักเข้ามาเราก็สามารถคัดลอก คัดลอกข้อความนั้นส่งให้ลูกค้าได้เลย แต่สำคัญตรงนี้ค่ะ มาดูกัน รูปภาพรายละเอียดนะคะ คือรูปภาพเนี่ยก็ไม่ต้องเยอะ เห็นไหมคะ อ่า เป็นแพ็คนะคะ ต้องแจ้งเขานะคะ บางคนเนี่ย เออ พอเห็นบอกว่าจะซื้อถุงมือเขาคิดว่ามันเป็นกล่อง อ่า หนึ่งแพ็คมีห้าสิบชิ้น เห็นไหมคะ เราก็ต้องบอกเขาไปว่า หนึ่งแพ็คมีจำนวนเท่าไหร่ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง สี่สิบ บาท เห็นไหมคะ บอกเขาไป บอกค่าจัดส่งด้วย อันนี้สำคัญนะคะ ทำดอกจันมาร์กไว้เลย หลายคนตกม้าตายตรงนี้นะคะ เสียเงินซื้อโฆษณาแล้ว แต่คุณปิดการขายไม่ได้ คำถามปิดการขายค่ะ รับกี่แพ็คดีคะ อย่ากลัวที่จะปิดการขาย เข้าใจไหมคะ อย่ากลัวที่จะปิดการขาย ถามเลยค่ะ รับกี่แพ็คดีคะ แล้วเขาก็จะตอบกลับมาเห็นไหมคะ สองแพ็คค่ะ เห็นไหม เนี่ย นะคะ แล้วเขาก็จะตอบกลับมานะคะ เห็นไหมคะ สองแพ็คค่ะ ราคาส่งเท่าไหร่คะ เมื่อเขาเปิดมาแบบนี้ คุณต้องทำยังไงคะ หน้าที่แม่ค้าออนไลน์นะคะ สรุปยอดนะคะ สรุปยอด พร้อมกับเลขบัญชี ส่งให้ลูกค้า ปิดการขายก่อน เข้าใจไหมคะ ปิดการขายก่อนนะคะ เพราะว่าอะไร หลายคนค่ะ ใจร้อน ใจร้อนอะไรคะโค้ชต่าย ใจร้อนคุณขายสินค้าหลายอย่าง พอลูกค้าจะซื้อตัวนี้ คุณไม่สรุปยอดและปิดการขาย แต่คุณไปเสนอสินค้าอีกตัวให้เขา เอาไปเอามาเขางงนะคะ ตัวแรกเขายังไม่จ่ายตังค์เลยนะคะ เขาสรุปคุณจะไม่ได้สักรายการ เข้าใจไหมคะ คุณต้องปิดยอดตัวนี้ก่อนค่ะ สรุปยอดให้เขานะคะ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสอง เท่ากับเท่าไหร่ บวกค่าจัดส่ง บวกแพ็คที่สอง บวกไปอีกห้าบาท รวมยอดนะคะ ตามด้วยเลขบัญชี ทีนี้เลขบัญชีสำคัญยังไงนะคะ เลขบัญชีโค้ชต่ายจะบอกแบบนี้ หลายคนนะคะ ใช้เลขบัญชีแบบเป็นรูปภาพ อันนั้นไม่ผิดนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณนะคะ จะให้ความสะดวกสบายแก่ลูกค้า คุณควรพิมพ์เลขบัญชีให้เขาด้วย เพราะว่าลูกค้าชอบความสะดวกสบายค่ะ ตัวเลขแล้วก็ไปวางในแอปมือถือของเขา เขาก็โอนได้แล้ว เพราะโค้ชต่ายก็เจอปัญหานี้ หลายคนลูกค้าบอกนะคะ ช่วยพิมพ์เลขบัญชีให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> เราส่งรูปภาพไปให้เขานะคะ ที่มันมีเลขบัญชี เขาก็ยังให้เราช่วยพิมพ์เลขบัญชีให้ด้วย เนี่ยเข้าใจไหมคะ เนี่ยคือการนะคะ บริการ บริการลูกค้า พอเราพิมพ์เลขบัญชีให้เขานะคะ เขาก็แค่คัดลอกนะคะ เลขบัญชีแล้วก็โอนยอดเรียบร้อยค่ะ เมื่อลูกค้าโอนเงินแล้ว เราจะทำอย่างไรนะคะ อันนี้วิธีการรับยอดนะคะ ในเพจนะ เข้าไปที่นะคะ ตัวจัดการเพจหรือ Facebook Business นะคะ Facebook Business เมื่อลูกค้ารับยอดเสร็จนะคะ เวลาที่เราคุยกับลูกค้าให้คุณสังเกตนะคะ ด้านบนขวามือในห้องแชทของลูกค้าจะมีจุดสามจุดเรียงกันอยู่ให้เรากดเข้าไปนะคะ เขาจะขึ้นคำว่าจัดการการสนทนา เห็นไหมคะ ตัวจัดการการสนทนา เมื่อลูกค้าโอนยอดแล้ว ให้เราคลิกเข้าไปตรงการชำ ระเงินที่ได้รับแล้วมีสร้างใหม่ใช้ที่มีอยู่แล้วแล้วก็ข้ามนะคะแต่ให้กดคำว่าสร้างใหม่เพราะเราจะสร้างใหม่ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์เก่าออเดอร์ใหม่เราก็ต้องกดสร้างมันจะเป็น message เล็กๆนะคะส่งเข้าไปในแชทของลูกค้านะให้เรากดตรงส่งรายละเอียดนะคะรอแป๊บหนึ่งนะให้มันดูว่ามันเด้งนะคะมันเด้งขึ้นไปในแชทแชทของลูกค้าเราก็กดไปที่ส่งรายละเอียดนะคะหลังจากนั้นนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะก็จะขึ้นเป็นนะคะให้เราเพิ่มจำนวนเงินและรายละเอียดนะคะที่ลูกค้าสั่งซื้อว่าลูกค้าสั่งซื้ออะไรนะคะเมื่อกี้เราสรุปยอดนะคะให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็เอายอดนั้นมาใส่นะคะในตรงเลขศูนย์พิมพ์เข้าไปนะคะสามร้อยสี่สิบห้าบาทเห็นไหมคะพร้อมกับด้านล่างนะคะถุงมือสองแพ็คเห็นไหมคะใส่รายละเอียดไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมนะคะว่ายอดนี้ซื้ออะไรนะคะสินค้าคืออะไรเวลาที่เราส่งไปที่ฝ่ายแพ็คสินค้าเขาจะได้รู้นะคะว่าออเดอร์นี้สั่งอะไรนะคะเสร็จแล้วให้กดยืนยันนะคะเสร็จแล้วให้กดยืนยันนะคะยืนยันการรับเงินจะขึ้นแชทแบบนี้เลยนะคะใน inbox ของลูกค้าและลูกค้าเห็นนะคะว่าเฮ้ยทางร้านได้มีการยืนยันการรับเงินแล้วเขาก็สบายใจนะคะในการที่สั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะและหลังจากที่เรายืนยันการชำระเงินแล้วนะคะเราได้มีการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเราจะทำอย่างไรนะคะ พอคุณนะคะส่งสินค้าแล้วคุณได้เลขพัสดุนะคะให้คุณกลับมาที่แชทของลูกค้านะแล้วก็กดนะคะดูรายละเอียดตรงช่องนะคะข้างบนข้างกับจำนวนเงินเนี่ยเขาจะขึ้นว่ารอจัดส่งสินค้าเพราะว่าเรายังไม่ได้ส่งสินค้าใช่ไหมคะก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะส่งสินค้าให้เราทำเครื่องหมายว่าส่งแล้วนะคะให้เราติ๊กเข้าไปตรงรูปสีฟ้าๆนะคะที่โค้ชต่ายทำวงกลมไว้ให้เข้าไปเลือกนะคะตรงขนส่งค่ะวันนี้เราส่งขนส่งอะไรนะคะก็ให้เราเข้าไปกดเลือกเลยนะคะอ่าออเดอร์นี้โค้ชต่ายส่ง Flash Express นะคะโค้ชต่ายก็เข้าไปเลือกนะคะตรง Flash Express นะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะขึ้นแบบนี้แล้วทำอย่างไรต่อคะโค้ชต่ายนะคะพอขึ้นแบบนี้นะคะให้เรานะคะกดเข้าไปนะคะเพิ่มนะคะเลขพัสดุให้เรียบร้อยแล้วก็ทำเครื่องหมายว่าส่งแล้วนะโอเคนะคะยังไม่จบนะพอกดทำเครื่องหมายว่าส่งแล้วเขาจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะทำเครื่องหมายว่าส่งแล้วให้เรากดโอเคนะคะพอกดโอเคเสร็จนะคะ ให้เรากลับมาดูนะคะลูกค้านะคะจะได้รับเลขพัสดุนะคะตาม วงกลมสีแดงๆที่โค้ชต่ายวงไว้ให้นะคะก็จะมีชื่อพัสดุขึ้นมาแล้วก็ชื่อขนส่งพร้อมกับเลขพัสดุนะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะทุกคนนะ ให้เรานะคะทำเครื่องหมายติดดาว หรือว่าทำเครื่องหมายเรียบร้อยลูกค้าคนนี้ไว้ เพราะว่าลูกค้าคนนี้คือลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าแล้วโอนเงินแล้วนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าเกรด เอ ของเรา เราควรที่จะกลับมา follow เขาซ้ำนะคะ หรือว่าเวลาที่เรามีโปรโมชั่นอะไร เวลาที่เรามีสินค้าตัวใหม่ที่มันอัปเดตหรือสินค้านะคะที่มันจัดโปรโมชั่นลดราคา เราก็สามารถนะคะส่ง broadcast นะคะ หรือทักแชทเขาไปเพื่อ follow ลูกค้าให้กลับมาซื้อซ้ำเองได้ เป็นรูปดาวนะคะที่อยู่ท้ายนะคะท้ายเขาเรียกว่าท้ายแชทนะคะท้ายแชทของลูกค้าเรานั่นเอง เราก็จะได้ follow ลูกค้าติดตามเขาได้นะคะ มาอีกหนึ่งวิธีการหนึ่ง step นะคะ หลายคนนะคะได้มีการแบบช่วงนี้มันเป็นเป็นช่วงกลางเดือนใช่ไหม หลายคนเงินเดือนก็ยังไม่ออกนะคะ แต่อยากได้สินค้ามากนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาช่วงกลางเดือน แต่บอกว่าเก็บสินค้าให้หน่อยค่ะแม่ค้านะคะ สิ้นเดือนนะจะซื้อนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเงินเดือนออกอ่ะจะเอาแน่นอนนะคะ ทีนี้วิธีการที่เราจะทำนัดนะคะ หรือว่าวิธีการที่เราเนี่ยจะอ่าเขาเรียกว่าทำนัดหรือว่า follow ลูกค้าที่มีการมีความต้องการซื้อแต่ไม่พร้อมที่จะจ่ายในวันนี้ เขาจะไปจ่ายในสิ้นเดือนทำอย่างไรนะคะ เวลาที่เราคุยกับลูกค้าเสร็จเขามีการนัดนะคะ ว่ารับสินค้าสิ้นเดือนนะ ให้เรากดไปที่จุดสามจุดขวามือด้านบนนะคะ ในแชทที่เราคุยกับลูกค้า เขาก็จะขึ้นนะคะ การจัดการการสนทนาให้ไปที่การนัดหมายนะคะ เห็นไหมคะโค้ชต่ายวงให้การนัดหมายที่จองไว้ให้กดเข้าไปเลยนะคะ การนัดหมายที่จองไว้ทำนัดซะให้เรียบร้อยนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะก็จะมี message เล็กๆนะส่งเข้าไปในแชทของลูกค้าเหมือนกันกับตอนที่เรานะคะอ่าชะกดชำระเงินลูกค้าชำระเงิน และให้เรากดเข้าไปที่ส่งรายละเอียดนะคะ พอเรากดเข้าไปที่ส่งรายละเอียดจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสร้างการนัดหมายนั่นเอง ในในในสร้างการนัดหมายนะคะ เขาจะใส่ชื่อลูกค้ามาไว้ให้เราเรียบร้อย สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องไปใส่วันที่นะคะ ที่ลูกค้านัดรับสินค้านั่นเองนะคะ ช่องแรกคือวันนี้นะคะ ก็คือเขาจะใส่ให้เราอยู่แล้ว เราต้องกดช่องที่สองนะคะ ก็คือเสร็จสิ้นนั่นเอง เวลาที่เรากดเข้าไปใหม่ๆเนี่ย มันจะยังไม่ได้ขึ้นวันที่นะ ให้เราคลิกเข้าไปก่อน แล้วมันจะขึ้นรูปนาฬิกาแบบนี้นะคะ ลูกค้านัดรับสินค้าของเราในวันที่ สามสิบ กันยา ก็เราก็ไปติ๊กนะคะในตรงที่ปฏิทินนะคะ สามสิบ กันยา แล้วก็กดตกลงนะคะ พอกดตกลงเสร็จนะคะ เห็นไหมคะ วันที่ก็จะมาเด้งนะคะ อยู่ในช่องที่สองอ่าวันที่ก็จะเด้งอยู่ในช่องที่สอง และเราก็พิมพ์นะคะ รายละเอียดลงไปด้านล่างเพื่อให้มันบันทึกนะคะว่าลูกค้าสนใจที่จะนัดรับสินค้าในวันที่ สามสิบ กันยาเนี่ยคืออะไรนะคะ เห็นไหมคะ สนใจกระเป๋าสตางค์นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดนะคะ สร้างการนัดหมายข้างล่างสีฟ้าๆนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ สร้างการนัดหมายข้างล่างสีฟ้าๆนะคะ อ่าพอสร้างการนัดหมายเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะนะ เขาจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ แถบเขียวๆนะคะ ยืนยันยืนยันแล้วนะคะ ยืนยันการนัดหมายนะ วันอาทิตย์นะคะที่ สิบสอง ก็คือโค้ชต่ายทำตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบสอง นะคะ สิ้นสุดวันที่ สามสิบ หมายความว่าเขารับสินค้าวันที่ สามสิบ นะคะ ก็จะขึ้นนัดให้เรา เสร็จแล้วเราก็ไปกดติดดาวเขาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมา follow ลูกค้าคนนี้อีกต่อไปนั่นเองนะคะ โอ้โห เป็นไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยเนาะสำหรับเทคนิคปิดการขายนะคะสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังนะโค้ชต่ายแนะนำให้กลับเข้าไปนะคะอ่าย้อนนะแล้วก็ฟังซ้ำๆเพื่อคุณจะได้เทคนิคนี้นะคะ เอาไปปรับใช้กับการตอบ inbox ลูกค้านะคะ และใครที่สนใจนะคะ อยากจะ ซื้อโฆษณานะคะแบบง่ายๆนะคะ ตรงกลุ่มเป้าหมายก็โค้ชต่ายมี Ebook นะคะ สูตรยิงแอดด้วยมือถืองบน้อยตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และใครที่บอกว่าโค้ชต่ายนะคะ หนูอยากจะทำเป็นธุรกิจที่เต็มรูปแบบนะคะ วันนี้ไม่ใช่แค่สร้างเพจอย่างเดียวนะคะ มีการสร้างหน้าร้านทั้งเพจและ ไลน์ โอ เอ ด้วยเนี่ยทำอย่างไรนะคะ ก็ไปเรียนคอร์สนะคะ โค้ชต่ายจับมือสร้างธุรกิจง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ คอร์สนั้นเนาะแล้วก็ใครที่บอกว่าโค้ชต่ายหนูเรียนออนไลน์ แต่ว่าหนูเรียนหลายครูหลายโค้ชหรือว่าหนูลองทำฟรีอะไรก็แล้วแต่นะคะ หนูก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ หนูอยากจะ coaching ส่วนตัวนะคะ แบบถือมือถือมาเจอกันนะคะ แล้วก็โค้ชต่าย train ให้สอนให้ได้เพจไปในวันนั้นนะคะ ได้แบบ วิธีการซื้อโฆษณาไปในวันเดียวจบเลยนะคะ ก็โค้ชต่ายเปิดนะคะ coaching ส่วนตัวนะ หนึ่งวันกับการสร้างธุรกิจออนไลน์ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว แล้วเป็นพี่เลี้ยงให้อีกดูแลกันไปยาวๆเลย สามเดือนหกเดือน สามเดือนหกเดือนเลยนะคะ ดูแลดูแลให้คำปรึกษานะคะ ให้คุณนะได้ได้เดินทางบนธุรกิจออนไลน์นะคะ จากประสบการณ์ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ กับการ coaching หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โค้ชต่ายรับเพียง ห้า คนเท่านั้น ใครที่ดูไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวโค้ชต่ายให้ราคาพิเศษเอาไปเลยนะคะ จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ลดเหลือ เจ็ พันเก้าร้อย บาทนะคะอ่าใครสนใจทักแชทเพจนะคะได้เลยนะ และเจอกันใหม่นะคะที่ อี พี หน้าเดี๋ยวโค้ชต่ายจะนำความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการขายของบนโลกออนไลน์มาฝากทุกคนกันค่ะ วันนี้ลาไปกันแล้วจ้าสวัสดีค่ะ